ทีมแรกที่จะลงแข่งขันนะครับนั่นคือทีม C นะครับเดี๋ยวดูนะครับพร้อมนะเดี๋ยวเราฟังสัญญาณนะครับ ไป
โอ้ยน้ำเยอะมาก
อุ้ย แต่เยอะก็ดีนะมันหนักๆอ่ะ
เอาค่อยๆลุกขึ้นมาระวังดีๆนะเตโอ้ยหวาดเสียวเหลือเกิน
เดินมาอย่าเพิ่งกลางเดินได้ก่อนกลาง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 ไปเรื่อยๆกลางเรือกลางกลางกลาง เตรียมตัวข้ามเตรียมข้ามเดินเข้ามาอีกนิดนึงข้าม เก่งมากโดนแต่โดนแต่เดินเข้ามา
ข้ามยัง
ข้ามข้ามกว้าง
แม้จะดูเก้ๆกังๆนะครับแต่เต้ก็รอดมาได้ครึ่งทางแล้วล่ะครับ
ข้ามยังข้าม
ไปอีกเดินอีกเดินอีกเดินอีกค่ะอู้บอกให้เดิน
เฮ้ยเตเก่งแล้วเนี่ย
ต่อไปโค้งนะโค้งโค้งเร็วๆอย่าเพิ่งโค้ง อย่าเพิ่ง โค้งเลยโค้งอ่ะ โค้ง
ทำไมเดินท่ากันวะ
เตกล้ามใหญ่ว่ะเต
นี่มันเทคนิคสายลนใช่ไหมเนี่ยกลัวจะทรงตัวไม่ดีทำน้ำหกเลยซอยเท้าทีขนาดเนี้ยโอ้ยน่าเอ็นดูซะจริงๆ
เดินมาเดินมามานี่ย่อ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 เก่ง
สุดยอด
เฮ้ยเตเก่งมาก
เอาละครับหนูแคระไม่รอช้าแล้วละครับติด speed วิ่งจูดไปทันทีเลยครับ
ตรงมาตรงมาตรงมาเลี้ยวขวานิดนึงขวานิดนึงแหกขาตรงมาตรงมาตรงมาเลยตรงมาตรงมาพี่สายตาสั้น
อ๋ออันนี้ต้องแหกขาใช่ป่ะ
ตรงมาตรงมาข้ามหยุดหยุดข้ามข้าม
โอ้ยเจ้าหนูแคระจะรอดด่านนี้ไปได้ไหมนะ
ข้ามตรงยาวดีดีมาก ตรงมาอีกนิดนิดตรงอีกนิดหยุดหยุดข้าม ตรงมาอีกนิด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 หยุดข้าม
แม่ทีมซีนี่ทำงานประสานกันเก่งจริงๆเลยครับ
ตรงมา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 หักเลี้ยว ตรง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 
เอ้ยตรงอะไรอ๋อ
ตรงตรงมาตรงหาพี่ตรงหาพี่แล้วก็หักเลี้ยว
อันแน่ออมดูทีมซีเล่นไปตัวเองก็แอบซ้อมไปด้วยอีกแล้วนะ
แล้วก็ตรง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 หักเลี้ยว ตรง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 
เฮ้ย
โธ่ใจหายใจคว่ำหมดเลยเจ้าหนูแคระเผลอเดินเตะกล้องซะงั้นแต่ก็ยังรอดมาได้นะครับเกือบไปซะแล้วสิ
เร็วค่ะพี่เต้เร็ว
แล้วแต่ว่าเราจะทำความเร็วได้เท่าไหร่
ใช่ครับแต่ผมว่าจริงๆแล้ว2รอบน่าจะประมาณนั้นเราเอาน้ำเยอะ
ไม่
เอาละครับเวลาใกล้จะหมดเต็มทีแล้วเลยครับแก้วสุดท้ายนี้เต้จะทำได้หรือเปล่า
รีบหน่อยรีบหน่อยเต้รีบหน่อย30 วิสุดท้ายเต้เต้รีบหน่อย
เอาละสิเต้เร่ง speed ขึ้นมาแล้วละครับเร็วได้แต่ก็ต้องระวังแก้วน้ำด้วยนะเต้
อย่าเพิ่งเลี้ยว เออ เกือบแล้ว ไม่น่ามีคนเร่งพี่เต เกือบแล้ว
มันโดนเร่งคนแบบหมดเวลาก็เลยไม่
พอโดนเร่งแล้วเวลาพี่เตก็เลยรวนเลยเห็นไหมล่ะไม่บอกหรอกเขาทำได้เดี๋ยวก็ได้ บอกว่าให้หันถนัดตอนแรกนั่งไงว่าหันหลังให้น้อง แล้วว่าพี่เขาบอกให้หันบิดบิดหันด้านนี้อีกอะไรก็ไม่รู้งง
ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ค่อยได้อะ
แล้วจะบอกว่าอะไรนะเราได้2เลยเกมแรกก็ได้2เกมนี้ก็ได้2ไม่แน่หรอกวันนี้2อาจจะเข้าข้างเราทีมอื่นอาจจะได้น้อย